สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ได้ที่นครศรีธรรมราช
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบรู้ถิ่นไทยนะคะ คุณผู้ชมคะรอบรู้ถิ่นไทยวันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ดีที่สามารถที่จะดูแล้วท่านนำไปเป็นตัวอย่างในการปรับใช้การดำเนินชีวิตในภาวะวิกฤตปัจจุบัน หลายคนบอกว่าเข้าใจเศรษฐกิจพอเพียง แต่เศรษฐกิจพอเพียงนั้นเมื่อท่านเข้าใจแล้วท่านได้นำไปปฏิบัติอย่างเห็นผลเป็นรูปธรรมมากน้อยแค่ไหน แนวพระราชดำริแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันนี้เรียกได้ว่าสามารถที่จะนำมาปรับใช้ให้เท่าทันกับสภาวะการปัจจุบัน โดยเฉพาะในเรื่องของภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้น หลายคนมองหาลู่ทางในการสร้างรายได้เสริมสร้างอาชีพใหม่ หรือว่าหลายคนที่ทำงานในเมืองใหญ่แล้วรายได้ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่าย อยากจะกลับมาบ้านเกิด อยากจะกลับมาใช้ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ท่านอาจจะมีที่อยู่บ้าง แต่ปล่อยให้รกร้างว่างเปล่า ไม่สามารถที่จะเกิดประโยชน์อะไรได้ วันนี้เรามีอีกหนึ่งตัวอย่างผู้ใช้ชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็เขาประสบความสำเร็จในระดับที่น่าพอใจ และบอกต่อจนทำให้ทุกวันนี้ค่ะสวนท่านขุนเจริญแห่งนี้มีผู้คนเดินทางมาเยี่ยมเยียนอย่างไม่ขาดสายกันเลยทีเดียว อยู่กับเจ้าของสวนตัวจริงค่ะ พี่ประยูนเจริญขุน พี่บ่าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถามพี่บ่าวนิดนึงว่าวันนี้เรามีหลักปรัชญาของในหลวงในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง เราคนไทยคนหนึ่งที่นำมาปรับใช้ดีใจแค่ไหนพี่
ดีใจอย่างมากเลยนะครับ
ค่ะ
ที่ว่าเราได้นำ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
มาขยาย ต่อนะครับแรกเริ่มเดิมทีนะครับคือ
ค่ะ
เราเข้าใจกัน อย่างเดียวก็คือระบบเศรษฐกิจก็คือรายได้อย่างเดียว
ค่ะ
เราไม่เคยมายึดถือ หลักเศรษฐกิจพอเพียงว่า มันเป็นอย่างไร
อืม
แล้วพอเรามาศึกษา จนเกิดความลึกซึ้ง
ค่ะ
เราก็ได้นำ ปรัชญาของพระองค์ท่านเนี่ยครับมาใช้มาปรับใช้ มาประยุกต์ใช้ ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ
ค่ะ
จนเกิด ความสำเร็จ
ค่ะ
ขึ้นมาได้ครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าชีวิตครอบครัวทุกวันนี้อยู่ได้เพราะเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พ่อหลวง
ใช่ครับ
ทราบข้อมูลเบื้องต้นว่าก่อนหน้านี้เคยประสบปัญหาในเรื่องของการประกอบอาชีพ
ใช่ครับ
อะไรยังไงแล้วถึงได้นำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงมาพยุงครอบครัวได้เล่านิดนึงค่ะว่าเมื่อก่อนเราเป็นยังไงเราทำอะไร
แรกเดิมทีนะครับคือ อำเภอปากพนังตั้งแต่พ.ศ. 2535
ค่ะ
มีอาชีพใหม่เกิดขึ้นในช่วงนั้นก็คืออาชีพประมงคือเลี้ยงกุ้งกุลาดำ
เลี้ยงกุ้ง
ครับ รายได้เป็นกอบเป็นกำ
ค่ะ
เราก็เลยมาคิดกับ คนในครอบครัวว่าเราจะประกอบอาชีพนี้กัน
ค่ะ
โดยการปรับเปลี่ยนพื้นที่ จากพื้นที่เดิมของเรานะครับเป็นพื้นที่นา
อ๋อเมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่นา
ครับผม
หลังจากนั้นเราทำประมงก็คือเลี้ยงอะไรคะ
เลี้ยงกุ้งกุลาดำ
เลี้ยงกุ้งกุลาดำ
ตอนนั้นก็ถามว่าคุ้มไหมคุ้มมาก เพราะหนึ่งเลี้ยงง่าย โตไว
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดปล่อยกุ้งไปแล้วนะครับยืมเงินคนข้างบ้านได้เลย
ค่ะ
คือได้แน่ๆ
ค่ะ
แต่ พอมาระยะหลังนะครับ ประมาณพ.ศ. 2540 42
เป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น
เกิดโรคระบาด
ค่ะ
ถามว่าทำยังไง
ค่ะแล้วหาทางออกแก้ปัญหายังไงเมื่อเรา ประสบปัญหาภาวะขาดทุนพอขาดทุนปุ๊บคราวนี้ เรื่องของเศรษฐกิจในครอบครัวก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่เป็นหนี้เป็นสิน
ใช่ครับ เป็นหนี้เป็นสินเราก็เหลือบ่อกุ้งอยู่ประมาณ2บ่อจากเป็น10บ่อนะครับ
ค่ะ
เหลืออยู่2บ่อตอนที่เหลืออยู่2บ่อเนี่ยครับหนี้ก็ ลดลงมาพอสมควรแล้ว
ค่ะ
แต่พื้นที่ตรงเนี้ย เป็นพื้นที่ ที่กรมชลประทานบอกว่าให้เป็นพื้นที่น้ำจืด
ค่ะ
ก็เลยต้องปรับเปลี่ยนอาชีพคือเป็นเขตห้ามเลี้ยงกุ้ง
อ๋อก็คือเป็นช่วงเดียวกับที่โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้ามา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตรงนั้นพื้นที่หมู่ที่9ตำบลท่าพญาอำเภอปากพนังตรงนี้ก็ครอบคลุมในโซนนั้นด้วย
ครับคือหมู่9ของเราเนี่ยจะแบ่งเป็น2โซน
ค่ะ
โซนฝั่งตะวันตกนี่จะเป็นโซนน้ำจืด
ค่ะ
ส่วนโซนฝั่งตะวันออกนี่คือเป็นโซนน้ำเค็มโดยมีคลอง ท่าพระยา
ค่ะแล้วถามนิดนึงว่าเข้าสู่เรื่องราวกันเลยว่าเศรษฐกิจพอเพียงที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองเนี่ยเราเริ่มปรับใช้ยังไงเราดูอะไรจากไหนเพื่อเป็นแนวว่าการเลี้ยงกุ้งเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่เราคิดอีกต่อไปเราต้องหันกลับมานำหลักปรัชญาของพ่อหลวงมาใช้จุดประกายเริ่มต้นยังไงที่เราให้เริ่มนับหนึ่งเรื่องนี้
คือ แรกเริ่มเดิมทีที่ว่าเรามา ทำเกษตรนะครับ
ค่ะ
เราก็ไปศึกษาเพิ่มเติมโดยการไปดูนะครับ คือไปลงพื้นที่จริง
ค่ะ
ไปศึกษาดูงานตามหน่วยงาน
ค่ะ
ของรัฐ เราก็ไปดู แล้วก็ไปดูกันเอง คือใช้ทุนเองไปดู
ค่ะ
เราไปดูว่า เขาใช้เกษตรอินทรีย์ มีไหม เกษตรเคมีเขาใช้กันยังไง
ค่ะ
เกษตรปลอดภัยนี่เป็นแบบไหน ตอนนั้นถามว่าเรื่องเกษตรเราไม่รู้
ค่ะ
เราก็เลยต้องไปศึกษา ดูงาน
คุณผู้ชมคะด้วยกิจกรรมที่โดดเด่นของท่านสวนท่านขุนเจริญเนี่ยวันนี้บอกว่ามีความโดดเด่น3ด้านด้วยกันนั่นก็คือเรื่องของพืช
ใช่ครับ
เรื่องของประมง
ใช่ครับ
เรื่องของปศุสัตว์
ครับ
มีหลายหน่วยงานหลายกลุ่มที่เขามาดูงานกันเยอะ3เรื่องเด่นๆเอาละกันค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะให้พี่บ่าวเนี่ยนำชมกิจกรรมในสวนท่านขุนเจริญทั้ง3กิจกรรมหลักๆที่น่าสนใจนั่นก็คือพืชประมงแล้วก็ปศุสัตว์ว่าเป็นอย่างไรบ้างเผื่อว่าจะเป็นวิทยาทานให้กับคุณผู้ชมทางบ้าน
ครับ ครับ
นำไปปรับใช้ด้วยนะคะเดี๋ยวตามพี่บ่าวไปค่ะคุณผู้ชมคะกิจกรรมแรกที่พี่บ่าวบอกว่านั่นก็คือเรื่องของพืชพืชนี่คือตัวยืนก็คือเจ้าแก้วมังกร
แก้วมัง ใช่ครับ
เราปลูกแก้วมังกรทำไมเราเลือกที่จะปลูกแก้วมังกรเพราะอะไรคะ
ช่วงแรกเนี่ยครับที่ว่าปลูกนี่คือมันเป็นความหมายของตลาด
ค่ะ
และก็เป็นพืชชั้นสูง
ค่ะ
และก็เป็นพืชมงคลของชาวจีน เพราะว่าชื่อว่าแก้วมังกรเนี่ยครับ มันเป็น คำสิริมงคล
ชื่อดีด้วย
ชื่อดีด้วยและก็ผลเป็นสีแดง
ค่ะ
ซึ่งคนจีนเขาจะชอบสีแดงกันมากครับผม
ค่ะ ความยากง่ายในการปลูกกับสภาพพื้นที่ต้องถามนิดนึงว่าเมื่อก่อนเป็นนากุ้งแล้วเราทำยังไงให้ปลูกพืชผลทางด้านการเกษตรแล้ว งาม
สภาพดินเป็นกรดจัด
ค่ะ
ครับ ก็เลยต้องมาปรับเปลี่ยนโดยการใช้ วัสดุปูน สารอินทรีย์วัตถุ
ค่ะ
เพื่อมาปรับปรุงดินครับ
ค่ะ
ครับ
พอปรับปรุงดินได้ที่ปุ๊บเราก็เลือกเจ้าตัวแรกก็คือแก้วมังกร
ใช่ครับ
ทุกวันนี้แก้วมังกรที่สวนเนี่ยมีเยอะไหมคะ
700 หลักครับ
700หลัก
ครับผม
นอกจากนี้แล้วเจ้าแก้วมังกรเป็นตัวยืนมีอะไรที่ผสมผสานบ้างแอบเห็นด้านหลังเสื้อพี่บ่าวหันหลังหน่อยหันหลังหน่อย คุณผู้ชมคะเขาเขียนว่าศูนย์เรียนรู้เกษตรผสมผสานไร้สารพิษสวนท่านขุนเจริญพี่บ่าวหันกลับมา
ครับผม
ผสมผสานยังไงนอกจากแก้วมังกร700หลักมีอะไรมาผสมอีก
เรามีพืชผสมผสานก็ เหมือนหนึ่ง มะพร้าวสามารถ ปลูกกับอะไรได้ เหมือนแก้วมังกรนี่อยู่ข้างกับอะไรได้
ค่ะ อ๋อ
ครับ ซึ่งในสวนท่านขุนเจริญนี่นะครับ มีพืชอยู่ ไม่ต่ำกว่า 2,000 ต้น
2,000 ต้น
ครับ
ค่ะ
มีทั้งไม้เศรษฐกิจก็คือสักทอง
สักทอง
ตะเคียนทอง
ค่ะ
มะฮอกกานี
ค่ะ
ครับ
แล้วทุกอย่างที่เป็นผลผลิตจากสวนณวันนี้เนี่ยเริ่มออกสู่ตลาด เยอะไหมคะ
ถ้าเกิดเห็นเป็นลูกสีเขียวๆนี้นะครับ
อย่างเจ้าแก้วมังกรเนี่ย
ครับ อีกประมาณวันที่ 20 กว่าๆนี้เกือบ2 ตันครับ
ค่ะ
ขายแพงที่สุดในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ครับกิโลละ
อ๋อ
80 บาทครับ ปลอดภัยเพราะ อินทรีย์มีใบรับรองจากกรมวิชาการเกษตร
ค่ะ
ครับ และก็ผลใหญ่ ลูกประมาณ8 ขีดถึงโล2
ต่อ1ใบ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้ววิธีการดูแลเจ้าพืชผสมผสานทั้งหมดทั้งมวลในสวนเนี่ยดูแลยากง่ายยังไงบ้างคะมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่เราต้องระแวดระวังหรือเปล่าหรือว่าเรามีเทคนิคในการดูแล
ถามว่าโรคภัย โรคของแก้วมังกรจะไม่ค่อยมีส่วนมากจะมีแต่ศัตรูครับ
ค่ะศัตรูอย่างเช่นว่า
มด
มด
หนู
อ่ะ
หนูที่นี่ตัวเป็นกิโลนะครับ หนูวิธีการกำจัดของเราก็คือใช้กรงดักหนู
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดใช้สารเคมีจำพวก ยาฆ่าหนูใช้ไม่ได้เพราะว่าเวลาหนูตายแล้วหนูมันเกิดไปตายอยู่ข้างต้นแก้วมังกรหรือบริเวณไหนคือ
ค่ะ
มันจะมีสารเคมี ทำให้ต้นแก้วมังกรได้รับสารเคมี
ค่ะ
เข้าไปด้วยครับ
คุณผู้ชมคะนอกจากนี้พี่บ่าวบอกว่ายังมีพืชอื่นอีกนะคะในเรื่องของ เกี่ยวกับด้านพืชเนี่ยนอกจากแก้วมังกร700กว่าหลักแล้วยังมีผลไม้อื่นแซมในร่องสวนอีก
ใช่ครับ
ฝั่งโน้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวตามพี่บ่าวไปดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ไปเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตามพี่บ่าวมาอีกหนึ่งแปลงแก้วมังกรแปลงนี้กำลังให้ดอกทีเดียว
ใช่ครับ
เขาใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่คะกว่าที่จะนับตั้งแต่ออกดอกแบบเนี้ยถึงจะเก็บกินได้
ตั้งแต่ออกดอกเลยนะครับ
ตั้งแต่ออกดอกเลยอันนี้ลักษณะนี้กี่วันนะคะประมาณนี้
ประมาณนี้ประมาณ4 วันนะครับ
4 วันก็โตไวอยู่เหมือนกันเนาะ
ครับ ครับ
ช่วงไหนของปีที่เขาจะเริ่มให้ดอก
ของที่สวน
ของที่สวน
มีตลอดทั้งปีครับ
ทำไมถึงมีตลอดทั้งปีเพราะว่าเห็นที่อื่นเนี่ยเขา ปีหนึ่งมีช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้อะไรก็ว่าไปแต่จะไม่มีตลอด
ใช่ครับ
เพราะอะไรถึงแตกต่าง
เราให้ เหมือนกับ ที่เขาบอกว่าเลี้ยงดินเลี้ยงดินแล้วก็ดินมันจะเลี้ยงพืช
อ๋อ
ง่ายๆครับคือทำให้ดินมันดี
ค่ะ ค่ะ
ต้นไม้มันจะสมบูรณ์เอง
ก็ให้ผลผลิตตลอดทั้งปี
ใช่ครับ
นะคะช่วงไหนที่เยอะสุดมีไหมคะที่เป็นช่วงที่แบบเยอะสุดเลย
เยอะสุดนี่น่าจะเป็นเดือนหน้าครับ
เป็นเดือนกรกฎา
ใช่ครับ
เริ่มตั้งแต่เป็นดอกวันแรกจนกว่าจะเก็บเกี่ยวได้ใช้เวลากี่วัน
45 วันครับ
45 วันก็ไม่นานเท่าไหร่เนาะ
ไม่นานครับ
วิธีการดูแลยากง่ายไหมคะ ยังไงบ้าง
ก็ ไม่ยากเท่าไหร่แค่ถ้าเกิด ดอกแก้วมังกรเนี่ยครับ
ค่ะ
จะบานประมาณ1 ทุ่ม
1 ทุ่มช่วงหัวค่ำ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะร่วงโรยในวันถัดไปก็ไม่เกิน8 โมงเช้าครับ
อ๋อค่ะ
คือถ้าเกิดมาชมดอกแก้วมังกรนี้ต้องมาชมตอนหัวค่ำ
ตอนหัวค่ำ
ครับ แล้วตอนเช้านี่ประมาณสักตี 5ถึง7 โมงเช้าเนี่ย
ค่ะ
เพิ่งจะมาตอมกันเยอะมาก
พี่บ่าวบอกว่าทุกอย่างปลอดภัยการดูแลแก้วมังกรก่อนที่จะถึงมือผู้บริโภคเราให้ปุ๋ยให้อะไรชนิดไหนยังไงคะที่เรียกได้ว่าปลอดสารพิษจริงๆบำรุงยังไงถึงได้ลูกโตขนาดนั้นโดยที่ไม่ใช้เคมี
เราได้มาจากมูลปุ๋ยคอกของเรา
ปุ๋ยคอกก็คือกิจกรรมปศุสัตว์เลี้ยงหมูหลุม
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็พืชระหว่าง ต้นแก้วมังกรนั้นก็มีละมุดนะครับ
มีละมุดอันนี้เขาอยู่กันได้เป็นผลไม้อีกหนึ่งชนิดที่บอกว่าทุกวันนี้หาทานได้ค่อนข้างยากเนาะ
ครับผมที่นี่ลูกหนึ่ง1 กิโลนะครับอยู่ประมาณ12 ถึง 15 ลูก
แล้วคิดยังไงถึงปลูกละมุดไม่ปลูกผลไม้ชนิดพันธุ์อื่นๆอ๋อแม่ชอบน่ารักมากค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือแม่ชอบ
แม่ชอบครับ ใช่ครับ
แล้วลูกค้าก็ชอบด้วย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าออกจากสวนท่านขุนเจริญเนี่ยรับรองว่าปลอดภัย
ใช่ครับ
แม่ชอบก็เลยปลูก
ใช่ครับ
ทั้งหมดกี่ต้นคะในสวนทุกวันนี้
70 ต้นครับ
70ต้น
ครับ
ก็เยอะอยู่นะ
เก็บครั้งหนึ่งก็ว่าเนาะเราจะเก็บทีไม่เยอะก็ประมาณครั้งหนึ่งก็50 โลถึง70 โล
ทุกวันนี้เนี่ยลูกค้ามาซื้อถึงที่สวน
ครับใช่ครับ
แล้วก็ไปขายไปส่งถึงที่บ้าน
ใช่ครับ
นอกเหนือจากนั้นยังมีขายที่ไหนอีก
ไม่มีขายครับ
ไม่มีขาย
ครับ
ผลิตแล้วก็หมดเลย
หมดเลยครับ
โอ้แสดงว่าเขามั่นใจ
มั่นใจครับ
สิ่งที่เขามั่นใจเห็นพี่บ่าวบอกว่าการที่เขามั่นใจได้เพราะว่าในส่วนของหน่วยงานภาครัฐทางด้านการเกษตรเขามาออกใบรับรองอะไรนะคะ
มาตรฐานอินทรีย์
มาตรฐานอินทรีย์
ครับ
ทำยังไงถึงได้ใบนี้มาเขาดูอะไรยังไงพี่บ่าว
อันดับแรกเลยคือน้ำต้องไม่ท่วม
ค่ะ
แล้วก็ต้องปลอดสารเคมีรัศมี3 กิโลเมตร
มีปลอดสารเคมีรัศมี3กิโลเมตรด้วย
ยากมาก
3กิโลเมตรก็ต้องดูด้วยว่ามีอะไรยังไงที่เป็นเสี่ยงต่อเคมีจะเข้ามาในสวนด้วย
ใช่ครับ
ที่สวนผ่านหมด
ผ่านหมด เพราะว่า ตัวชี้วัดของเราอย่างหนึ่งที่ว่าได้ผ่านนะครับ
ค่ะ
หนึ่งก็คือผึ้ง เราเลี้ยงผึ้งโพรงไทย
อ๋อ
เพราะว่าผึ้งโพรงไทยมันจะหากินอยู่ในรัศมี3-5 กิโลเมตร
ค่ะ
และก็รองลงมาคือเรามีแนวกันชน
ค่ะ
เพราะว่า
แนวกันชนคืออะไรพี่บ่าว
แนวกันชนคือก่อนที่จะมาเข้าถึงแปลงเราเนี่ยครับ
ค่ะ
คือจะมีต้นไม้ ที่อยู่บริเวณแนวเขตของเราเนี่ย เป็นตัวกั้นสารเคมีถ้าเกิด ด้านนอกในรัศมี3 กิโลเมตรเนี่ยเขาใช้
ค่ะ
ครับตัวนี้จะเป็นตัวแนวกันชน
เหมือนแนวไม้ใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดเราไม่มีแนวนี้มาตรฐานตัวนี้เราไม่ได้
ค่ะ
ครับผม
ว่าแล้วนี่ก็เป็นที่มาของใบรับรองใบรับรองอะไรนะคะ
มาตรฐานอินทรีย์ครับ
มาตรฐานอินทรีย์ผลไม้ที่ออกจากสวนทุกชนิดทั้งละมุดทั้งแก้วมังกรทั้งขนุนทั้งอะไรอีกจิปาถะก็คือเรียบร้อยไม่มีสารเคมี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ลูกค้ามั่นใจได้
มั่นใจได้ครับ
ปัญหาอย่างเดียวก็คือผลิตไม่เพียงพอโอ้โห
ใช่ครับ
นี่ในส่วนของกิจกรรมด้านการเกษตรด้านพืชค่ะคุณผู้ชมอีก2กิจกรรมนั่นก็คือเรื่องของประมงและปศุสัตว์
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูอะไรก่อน
ดูปลาก่อนก็ได้ครับ
ดูปลาก่อนนะคะ
ครับ ครับ
บ่อปลาอยู่ตรงไหน
ดูครับ
ฝั่งนี้ ไปเลยค่ะ
มีทั้งสี่บ่อเลยครับ
มี4บ่อ
ครับ
คุณผู้ชมคะในส่วนของกิจกรรมด้านการประมงพี่บ่าวบอกว่าเลี้ยงปลาเนี่ยมีแต่ละสายพันธุ์แต่ละชนิดเนี่ยมีเทคนิคด้วยเห็นบอกว่ามีเลี้ยงปลาเป็นระดับระดับด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ยังไง
คือถ้าเกิดเราเลี้ยงปลาแบบพัฒนานะครับ
ค่ะ
คือ จะเลี้ยงปลาชนิดเดียว แต่ของเรานี่ปลาผสมผสาน
ปลาผสมผสานยังไงคะชื่อพันธุ์ผสมผสานเหรอคะ
ไม่ครับเรามาผสมผสานปลา เลี้ยงปลาหลายชนิดนะครับ
อย่างเช่นในบ่อที่เรานั่งอยู่ขอบบ่อเนี้ยมีกี่สายพันธุ์ชนิดอะไรบ้าง
มี หนึ่งก็คือ ปลานิล
ปลานิล
ครับปลานิลนี่จะกินผิวน้ำแล้วก็กลางน้ำบางส่วน
ค่ะ ค่ะ
ปลานิลปกติมันจะเป็นปลากินพืชแต่ว่าถ้าเกิดเรามาเลี้ยงแบบที่สวนท่านขุนเจริญเลี้ยงคือมันจะกินสัตว์ด้วยปกติของมันจะกินพืชและสัตว์แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงแบบพัฒนาเรามันจะกินพืชอย่างเดียวครับ
อ๋อ
ครับ หนึ่งก็คือปลานิล
ปลานิลสอง
สองก็คือปลาที่หากินกลางน้ำก็คือหนึ่งจาระเม็ด
จระเม็ด
ปลาดุก
ปลาดุก
ครับเพราะว่าปลานิลขี้ของปลานิลพอขี้มาเสร็จ
ค่ะ
ปลาจาระเม็ดปลาดุกมันจะกินขี้ของปลานิลพอปลาดุกกับปลาจาระเม็ดขี้จะให้ปลาบึกกิน
มีปลาบึกด้วยในนี้
ครับบอก
สรุปว่ามีกี่ชนิดละพี่บ่าวทำไมมันเยอะขนาดนี้
แล้วก็มีปลาช่อนอยู่ด้วยนะครับ
มีปลาช่อนด้วย
ครับแต่ว่าปลาช่อนนี่เราตั้งใจปล่อย
ค่ะ
เพราะว่าการเลี้ยงปลามันต้องมีโรค
ค่ะ
ถามว่าปลานิลถ้าเกิดเราปล่อยปลาไปในปริมาณที่เยอะ
ค่ะ
ถามว่ามันต้องป่วยไหม มันก็ต้องป่วย
ก็ใช่
ถามว่าวิธีการป่วยของเราเนี่ยเราจะวิธีการรักษาก็คือใช้ธรรมชาติกำจัดกันเอง
ค่ะ
โดยการปล่อยปลาช่อนไปบ่อละ2ตัวมั่ง3ตัวมั่งแล้วแต่อัตราความหนาแน่นคือปลาช่อนนี่ธรรมดามันจะกินสัตว์เป็น